จุกดีๆน้องพี่
ทุกอย่างมันอยู่ในแมนนวล
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง โอเคครับทุกคนครับสวัสดีคนผู้ ลิ้นกูพันแล้วนะเป็นไงล่ะ อ้าวมันเอากูละ ขอเปิดคลิปก่อนไม่ได้หรอ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะฮะอยู่กันในโหมด CM นะครับกับฮีโร่ฟินนะครับ สมญานามฟินโง่ๆนั่นเอง วันนี้ผมจับปืนนะจับปืนเป็นสิงปืนไฟ
บล็อกตรงไหน เฮ้ย kiss my ass เฮ้ยคนเดียวรับหยุด แล้วฆ่าตัวตายไปพี่ไป
มึงคิดว่ากูจะยิงสวนมันทันไหม ชูเฮ้ยกูว่าจะสวนมันทั้งเม็ดนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ฆ่าไม่คืออะไรทั้งนั้นอ่ะกูสั่งขวด
อยู่ต่ออย่างนั้นนะ
มันอยู่ต่อเลย
ผมต้องบังให้เดี๋ยวมันไปแอบมันล่อนขวาน
เออ มันไม่รอดนะมันน่าจะกลับบ้าน
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
กูก็ปักหว่าซะคิดมากไอ้ที่มันปักแค่ตรงนี้
อะไรนะคิดมาก
อืม
ไอ้มันเอากูอีกแล้วมันจะเอากูอีกแล้วมันจะเอากูอีกแล้ว อีนี่ มึงหมอจริงปะเนี่ยมึงหมอจริงหมอเถื่อนวะ
ดึงคีย์ก่อนนะ
พยาบาลบ้าเลือดอะเออดึงเลยดึงเลย
One of your structures is under attack.
ไปโดนสอง โดนพุไอ้น้อง คือว่าผมจะเล่นฟินนี่นะทุกคนเอลเดอร์เจาะเกาะ ง่ายๆยืนยิงกด BKB ปล่อย
สายคลาสสิกอะ
BKB ต้องออกเกมนะ แน่นอน
สายคลาสสิก
สายคลาสสิกเออระบมเคล็ดลับความอร่อย สักหน่อยดิน้อง
ไม่ถึง
เออมันถึงกู
ไม่สาผม มีฮิวให้อยู่ ดูดี
อะไรนะ
โดนตันน่ะ
แล้วบอกกูจุกดีๆกูจุกยังไง ระบมแล้วนนท์ พวกเราระบมแล้ว
ยากอะยากเอาผมยากบอกเลย
มึงเห็นไหมมันวิ่งใส่มึงเลยแหละมันวิ่งใส่มึงเลยแหละ
ที่ผมโดนตันด้วยถ้าไม่โดนก็ได้แล้วปวดสักทีนะ
เออ
อยากอยู่ต่อ
เฮ้ยสวิปเบดกูเอาเรื่องเกิน
เติมยาแดงว่ะ
เฮ้ย ต้อง supply ใหญ่วะนะ
เออมันร่อนขวานทั้งวัน
แก๊งขวานซิ่ง
ศัตรูหายไป
เฮ้ย
ศัตรูหายไป
หายไปไหนวะวูดู
ศัตรูหายไป
กอซัดบิงเหรอ
โอ้โหขนลุกเลย
ยัง
ศัตรูหายไป
ลองกดเห็นอ้อมนะ
เอออันนี้น่ากลัว เข้ากลางแมน
นู่นมันอ้อมกลางนู่นนะ
ระวัง
เดี๋ยวมาแล้ววะ
มาเหี้ยอะไร
นี่เดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวเจอกูแล้ว
ประกาศสักดาแล้ว
บนเดือดมากเลย
อย่าไปจอยอยู่ แต่อยากได้ป้อมล่างก่อนอะ อยาก
What a mess.
เฮียโนแมนมาวะ
โนแมสมา
มาทำไม
เชื่อใจผมกวนตีนวะ
ได้เลยน้องพี่
ผมไม่มีอันตีนะ เก็บมะนาวไว้เก็บมะนาวอย่าไปใช้เล่น
ฮะ เขาเรียกว่าตอดเว้ยกูไม่ได้ใช้เล่น
ต่อแต่ไม่มีค่าเลยเก็บปูอะ หมด
โอ้ย เขาเรียกว่าทำสเปซไอ้นนท์
มันไปตัดรูน
ครึ่งหลอดแล้วนะเว้ยมันครึ่งหลอดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ได้จาก supply อยู่ดีนนท์คิดเยอะ
ฮ่าฮ่า
อ่ะกูได้มา2ชาร์จแล้วเนี่ย
ผมต้องออกบ้างแล้วสัมผัส
เออ
พอให้แตกเลยใช่ไหม
One of your structures is under attack.
เอาให้แตกเลยก็ได้ จะได้ไปเล่นเลนอื่น เกิดเป็นฟิน ให้มัน เติมยาเหรอ
ไอ้ทรงแปลกๆอ่ะ
ใช่ทรงแปลกๆแล้ว
อยู่ให้แล้วนะ ผมต้องบังให้วะ ผมติดคำสาปจากนรก
มันยืนลำ skill หนึ่งสเกลเลยนะ
ยืนรูดเสาอ่ะ
ไม่มีดวงยิงกระตกเลย
One of your structures is under attack.
เอ้า
<laughs> อะไรวะ ไปละ กูไปละกูมาแค่นี้ไม่คิดถึงไปละ
ล่าง
เข้ากลางอะ เข้ากลางดีกว่า กูเป็นนักล่าข้าวหัว โนโนอาโซโล เวอร์ชันถือปืนอะ
ดีนาแล้วป้อมล่างพี่
เออ บนกูโดนละ
ไม่ชวนไง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
บนโดนละ นนท์มึงบอกไว้ดิ
บอกว่า
เราชวนไปแล้ว
อ๋อ
นนท์ชวนตอนบ่าย แล้วนนท์บอกจบแล้วพี่บอกค่ำๆนนท์ก็ไม่ได้ตอบอะไรอย่านนท์ชวนแล้วแต่รู้ยัง
ไปข้างนอกมา
ใช่
ตามนั้น
ไม่แต่คือกลับมาก็คืออันนี้ไงเห็นวิครีมเล่นกับเมจิกอยู่ ที่แรกก็จะชวนกันแล้วเห็นวิครีมเล่นอยู่
ก็เรียก
เรียกได้ต่อให้พี่ไม่ตอบก็เรียกได้
เฮ้ยนนท์
ไม่ก็เราไม่อยากรบกวน
เออสวยเนาะ เห็นพี่ได
ที่แรกผมยังไม่ได้กดกั้นไงเห็นพี่อยู่ในแนวผมยังไม่ได้กดกัน แล้วพี่ก็กดไปอยู่กับเขา
เรียกเลยค่ะมันขึ้นไม่เห็นค่ะที่รักเรียกเรียก
ก็อยู่ในแนวไง ผมอยู่กันตั้งนานที่แรกเซิร์ฟมันเน่าอยู่
ไม่พี่ไม่ได้ดูแนว พี่พับจอ อ่ะพี่กดพี่จะพับจอแล้วก็ดูเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
โอเค โอเคตามนั้น
โอเค
ไปเราดันเลย
นี่ก็ต้องไป
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วไอ้นนท์
เออเห็นแล้ว
บอกหมอล็อกซัดนี่
ตอบปะเนี่ย
ไม่พอไป
ไม่ผมต้องไปขายของ
skill 2กู เออ ระบม
Piece of cake.
เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โห น้องมีดีน้อง
จะตายส่วนทั้งเม็ดเออ เฮ้ยมันบ้ากันหมดแล้วนั่นน่ะ
Waste of time.
มันเป็นบ้ากันหมดแล้ว
<laughs> ระบม
Kill time.
ระบมโดนกูระบมหมดอะ
มันเป็นบ้ากันหมดแล้ว
One of your structures is under attack.
อย่าหันไปยิงสวนอยู่เมื่อกี้ พี่กลัวมันฆ่านนท์ได้แล้วมัน reset skill 2อะโนแมสอะแล้วแม่งพุ่งใส่กูต่อกูตายเลยนะ ตัดรุนแป๊บ
ตายหมด
ธรรมดาเขาได้ตีที่ดีกว่าเราแล้วปกติแหละ
ไม่ร้องนะพี่
<laughs> ชิ้นต่อไปทำจอก่อนทุกคนจอก่อน BKB อะ item ไปแล้วนินจากู
ทีมเมมเบอร์
โอเคครับอธิบาย skill กันนิดนึงนะฮะ skill หนึ่งของฟินจะเป็นการปาพุนะฮะระเบิด slow นะครับทำ damage นะมีผลกับสิ่งก่อสร้างด้วยแล้วก็เปิด vision การมองเห็นนิดนึง skill 2เป็น passive ครับเวลาเรายิงธรรมดามีโอกาสจะยิงติด mini stun และทำ damage เพิ่มเติม skill 3เป็น passive ครับ เพิ่มระยะการโจมตี ไหลเลยได้เลย
ไม่กลัว
ไม่กูเฮ้ยดึงกูแล้วดึงกูแล้ว
นิดเดียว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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้ได้ได้ ไปของครับ
Badass.
รู้สึกว่า skill 3มันจะเพิ่มโอกาสยิงติด strike นะทุกคนเพื่อนก็จะได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วย 60% ก็คือคล้ายๆกับ Savage Mage อะ Monkey King อะ
ตีไม่ผ่าน
ยิงไม่พลาดนี่แต่ว่ามันมีโอกาสนะ 60% นะครับ ไม่ใช่แบบยิง10นัด โดน10นัดนี่คือดวงดีนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ulti ก็ซูมนะครับ มีคาถาฟ้าเวลาเรายิงได้ มันจะสุ่มหนึ่งนัดลอยหาเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆอีกตัวหนึ่งแล้วก็ damage มันจะเหลือครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าฆ่าได้นะครับด้วย ulti มันก็จะ reset นะครับ
โอเค
แถมใช้ mana น้อยด้วย ไอ้โนแมนทำอะไรวะ wind walk อะ มันอะไรเดี๋ยวเดินไปเดินมา
ลังเลลังเล
ไม่กล้า สวิเบตกูขวานตีกระจายแล้ว เล่นไหนเราไปเล่นเล่นไหน
ฟาโรจะล่อตัวจับใหญ่อะ
เป็นกลางไหม เฮ้ยบิงอะไรอะพี่ ไปแล้วกู enjoy แล้วกูวิ่งล่าข้าวหัวแล้ว มึงดูดิวิ่งมาเป็นขบวนการเลยมึงไง กูเอลเดอร์ซอยแล้ว
จอยครับผม โดนตันสอง
Bow down.
เดินไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเนาะ
ดาวดาว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูไปเจอนินจาก่อน Enjoy ครับผม
Damn, I'm good.
สลับมาก็โดน
เหยื่อที่โดนเล็งแล้วไม่มีทางรอดหรอกเลย ช่วงนี้เล่น CM ปนกับ normal นะทุกคน normal ผมบางทีกดไปแล้วเจอตี้ครับท้อ สวิตเบดได้สับปะเนี่ย
กดสอง เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เพิ่ง15 นาทีเองวันนี้ ก็ว่านะต้องมีการสังเวยว่ะ
เวอร์อย่างนั้น
<laughs> ไม่ต้องก็ได้มั้งเดี๋ยวโนแมดวินวอล์กกูก็ชิบหายละ เออกูไม่ต้องสังเวยละ
แต่ผมไม่ตายเลย
ไอ้นนท์ <laughs> ไอ้นนท์
อะไร
มันเด้งกันไปเด้งกันมา น่ากลัว มาละโนแมดมาละ ตัดลุนแป๊บ เฮ้ยน้องพี่น้องพี่ยังไงฮะเอาชีวิตรอดได้น้องพี่
ว้าอันนั้นระเบิด ระวังนะมันเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์อยู่นะ
Unbelievable!
เฮ้
Unbelievable! Easy.
เอาปืนคู่ไปทีเงี้ย
มึงโดนปืนคู่ไปทีนึงกูวิ่งใส่อะไม่หนี วิ่งหนีกูว่ะ
กลัวฟินว่ะ
กูสแต็กคลิปตอนไหนวะเนี่ย นินจาทำโน โอ้คลิปล่างเยอะว่ะ
ตายแล้ว carry
รับหน่อยรับหน่อย เอาเลยเอาเลย
ผมนี่แหละ carry
เออเอาเลยเอาเลย เดี๋ยว support เดินเกมเอง
ต้องหาตังค์มาช่วยนะ
ไม่ต้องแล้วตายกันหมดแล้ว
หายหมด
หมดดงว่ะ
What a
โคตรพ่อโคตรแม่สวยไอ้เหี้ย
อีกคำหนึ่งชมอีกคำหนึ่งด่า พูดไม่ชมพิมพ์ด่าเป็นไงเพื่อนกูเอง เอาละ พี่ขอทาย
แมดวอล์กพี่
ฮะ
เดอะแมดวอล์ก
ไม่เป็นไร มันไม่ถึงตัวพี่อะมันตายก่อนอะ
กว่าจะเดินมาถึงนะ
กระตุกอยู่ได้ทั้งวันอะ
สำลักก่อนเนี่ย
เออ ไม่ใช่สำลักความสุขนะสำลักความทุกข์อะ
กว่าจะเดินมาถึงแม่งสำลอกตาย
อยู่ไหนวะตรงกลางไหนวะเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Unbelievable! Give up already.
ถ้ายิงติด skill 2นะมึง
ผมช่วยสุดแล้วนะ
ไม่ดีแล้วน้องดีแล้วดีแล้ว
ฮิวทุกฮิวที่มีแล้วไปกัน
เออ มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกวง
พายุมาส่งช้าไปวะพี่ พายุมาส่งช้าไป
มันอาจจะทำฟอนต์วูฟเลยก็ได้มั้ง ฝังใจเหรอวะแค้นเหรอ
เอารูปแล้ว
โดนใบโดนไรแม่งไม่ออกแยกล่าง BKB แม่งออกฟอร์ดวูฟ สับเสร็จลงมาตายนะไอ้นั่นมัน เอจิจิเมะตัวเองแล้วน่ะดาบปัดตัดคอตัวเองไปแล้วน่ะสวิเบตแล้ว
เกียรติของอัศวิน
ฆ่าได้ยามไม่ได้อะ ถ้าจะโดนศัตรูสังหารนะยอมตายด้วยมือตัวเองดีกว่า
ตายตัวเองดีกว่า
มันมาแล้วว่ะ เพื่อนกูติ๊กละ มึงยังเร็วไม่พอไอ้หนุ่ม ยังช้าไป
รู้ได้ไง
กูพร้อม enjoy แล้วรอ BKB มาแป๊บ
ไหนไอ้เหี้ยขี้โมโมขี้โม มันเพิ่งจะวิ่งมา ฟ้า
Give up already. Legion have destroyed a Hellborn tower.
อย่าไปกลัวพี่สู้สุดใจสู้สุดใจ
Piece of cake, no chance.
Solo queue
เอาเรื่องว่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
เจใจว่ะทุกคนเกมนี้ก็ประมาณนี้ฟินไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากบาย